สวัสดีค่ะพบกับ Aunpun Channel นะคะ วันนี้นะคะ เรามีเรานะคะจะมากด pop it แข่งกับผู้แข่งนั่นก็คือซาตัง
โอเคค่ะ
น้องของพี่ปันนะคะ แต่น้องไม่แพ้โทษทีค่อย
แข่งกันห้ารอบนะ
โอเคค่ะ
ห้ารอบ อ่ะ เลือก pop it เลยค่ะ
เฮ้ย ต้องเอองั้นยิงฉุบก่อนยิงฉุบอุติ
เลือกอันเดียวก่อนสิคะ อันเดียวก่อนรอบละอันค่ะ รอบละ
เอ้าเราละอันเหรอคะ
น้องตังเลือกค่ะ
อยากกินนะ
พร้อมแล้ว เริ่มกดเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือนะ โอ้ยเสมอค่ะ
อ่าเสมอ
อ่ะ รอบที่หนึ่งบอกเพื่อนๆดิ
รอบที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
เสมอกัน
เสมอกัน
หนึ่งต่อหนึ่ง โอเคค่ะ
อ่ะพี่นะ พี่เลือกนะ
รอบที่สอง
รอบที่สองก็ต้องห้าเอ้ยรอบที่สองก็ต้องสอง
รอบที่สอง ใครจะเป็นคนเลือกก่อน ก็ต้องเป่ายิงฉุบ
ขอรอบที่
พ่อหนูขอเลือกก่อน
ไม่เอาหนูขอเลือกก่อนค่ะเพราะว่าหนูชนะ
หนูขอเลือก
งั้นหนูขอเอาอัน
อ๋อไม่เสมอกันนะคะ ลูกเมื่อกี้รอบเมื่อกี้เสมอกันนะหนึ่งต่อหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เป่ายิงฉุบดีกว่าว่าใครหยิบก่อน
ยิงชุบพี่เกิดจะเอากัน
ชุบ อืมกินไม่ออกแอฟริกา
เอาอันเดิม อ่ะพี่ปัน
อันนี้แล้วกัน
อันเดิมเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เฮ้ยทำไมหนูไม่ชนะเลยคราวเนี้ยมันกดยากมากเลยคราวเนี้ยชนะหนูไม่ยกขาหนูยกขาหนูยกแบบนี้
อ่ะอ่ะ พี่ปันยกก่อนนะลูกนะ
ยกด้วยกันไม่เอา
อ่ะยกด้วยกันเหรอ
เอา
อ่ะกดใหม่ รอบที่สองนี่กดใหม่ เอาใหม่
ชุบ
อ่ะรอบที่สองเอาใหม่
ชุบยิงชุบยิงชุบยิงชุบนิ่งเอานิ่งอยู่นี่คิดไม่ออกอ่ะ
โอเคพี่ปัน โอเคค่ะ เริ่ม
ชนะ
เย้
เย้
อ้าวรอบที่สองรอบที่สองนี่พี่ปันชนะก็เป็นสองต่อหนึ่ง
สองต่อ ย่าต่อหนึ่ง
โอเค ต่อไป รอบที่รอบที่อะไร
อ่าค่ะ
อ่ะโอเคเป่ายิงฉุบค่ะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เออเดี๋ยวต้องจับหูก่อนนะคะ รอบนี้เพราะว่าหนูสองเอ้ยหนูสองตังหนึ่งขอเอานี้ละกันกดง่ายดี
รอบที่สามนะคะ เลือกโอเคพี่น้องตังเลือกค่ะ
หนูจะจับหัว
อ่ะหนึ่งสองสามอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไงฮะ
เอาใหม่น้องตังอย่าเพิ่ง
ยังไม่ได้จับหูเหรอคะ
ฟังเสียงฟังเสียงป้าก่อนนะป้าจะรับหนึ่งสองสามโอเคเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ไม่รับหนึ่งสองสามแต่หนูก็รีบกดเลยอ่ะ
เร็วมากเลยอ่ะ เออ อ่ะโอเคนะคะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชนะชนะหนูชนะหนูชนะ
พี่ปันไม่ปั นะคะโอ้น้องตังน้องตังเอาให้ทันปันพี่ปันก็เป็น
สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งโอเค รอบนี้รอบที่
สี่
รอบนี้รอบที่เท่าไหร่คะ
ยี่สี่
โอเคค่ะปังฉุบค่ะ
ยิงชุบ
ยิง
เมื่อกี้เกับเอาคอแต่เอากันไกลดีกว่า ขออันนี้ละกันเพราะว่าเมื่อกี้ชนะ เมื่อกี้ก็แพ้นี่ก็ต้องอ้าว
อย่าเพิ่งยังไม่ได้นับอันหนึ่งยัง
เฮ้ยนี่นี่กองนี่หว่าพูดก่อนกรรมการ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยดูเร็วหนูก็สั่น
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหนูเมื่อกี้หนูก็ชาเฮ้ยเมื่อกี้หนูก็ชาหนูก็เลย
น้องตังชนะ
ไม่เป็นไรก็สามต่อสามอะ
โอเค น้องตังได้สองไม่ปันได้สามนะคะอันนี้รอบที่สี่ต่อไป
เต็มรู
รอบที่
สี่เอ้ย
เราเราเล่นกี่รอบคะ
ถ้าค่ะถ้าห้ารอบค่ะ แต่ถ้าคราวนี้นะคะพี่ปันชนะพี่ปันก็ชนะขาดลอย แต่ถ้าคราวนี้น้องปันชนะก็
ก็ต้องเล่นเออ
สามสามต่อสาม
ก็ต้องมีอีก อ่ารอบนี้รอบที่ห้า
ก็ต้อง
โอเคค่ะ
ก็ต้องเล่นต่อนะคะ
ยังยิงยังกระเป๋ายิงชุบยิงชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขออันนี้ละกันค่ะเพราะว่ามันเป็นด้านง่าย
ยิงไม่ถึงรถเสีย
เฮ้ย อันไหนมีด้านง่ายบ้างวะเนี่ย
อืม
ถูตังชอบเอาของพี่ตังไม่เอาของตัวเองเลยแล้วไม่มีใครเลือกอันนี้ด้วยนะ
อย่าเพิ่งนะ อันนี้เป็นรอบ
นี่
ห้า
แต่ถ้าคราวนี้นะคะ
รอบสุด รอบสุดท้าย
แต่แต่ถ้าคราวนี้นะคะพี่ปันชนะนะชนะขาดลอยก็คือจบเกมเอ้ยก็คือลาน้องๆนะคะ แต่ถ้าน้องตาลเสมอก็มีเล่นต่อไปค่ะ
อ่า ตอนนี้อยู่ที่สองต่อสาม ถ้าน้องตังชนะรอบนี้ก็จะเสมอก็ต้องเริ่มอีกต้องมีใหม่อีกตาหนึ่ง แต่ถ้าพี่ปันชนะก็คือรอบนี้จะตัดสินเลย โอเคค่ะ รอบที่ห้ารอบสุดท้าย เริ่มค่ะ
เย้ชนะ
โอเคค่ะ
เย้ก็เกมนี้ก็สนุกมากมาก
อ่า เท่ากับว่าพี่ปันได้สี่น้องตังได้สองใช่ไหมอ่าใช่
ก็คือชนะขาดลอย
รอบนี้ก็คือ แข่งกด pop it
ใช่
พี่อันปันก็ชนะ โอเคค่ะอะเป็นไงมั่งกด pop it เป็นไงมั่ง
หูเสียงฟินมาก
สนุก
อะ
ทุกคน
อะเราก็กดเล่นไปลูก อันนี้ไม่ได้แข่งกดเล่นโอเค
โหเสียงฟินมาก
เราสามารถซื้อ pop it ได้ที่ไหนมั่ง
ได้ที่ Lazada
แล้วก็
Shopee แล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะคะ
Shopee สั่ง
น้องตังว่าอะไรนะลูก
สั่ง Shopee สั่ง
ทีนี้ก็มากดทุกอันเลยว่า
เฮ้ย อันนี้ไม่มีใครเอาเลยเนี่ยกดง่ายจะตายง่ายมาก คือรูมันเล็กอะทุกคนแล้วไม่มีใครเอา
pop it ช่วยอะไรบ้างลูก ช่วยบริหารอะไร
กล้ามเนื้อมือแล้วก็ทำให้ฟินค่ะ
อืม
ฟินโอฟินนะคะ
ฟินมาก
ฟินก็เห็นก็เห็นทุกคนบอกว่าดังใน TikTok อะ
ไหนลองไหนเดี๋ยวพอกดเสร็จลองเอารูดให้เพื่อนๆฟังดิรูดดิ
ฮะอาจต้องรูดอันนี้นะคะ
รูดดิ
ดังอย่างเพิ่งดี
ก็ให้น้องรูดไปสิไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โห
ดีทั้งหมู่บ้านไอ้ดังทั้งหมู่บ้านค่ะบอกเลยว่า
โอ้โห
ใคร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 ทำเสียงดังมา
อ่ะน้องตังรูดมั่งน้องตังรูดมั่ง
พี่ปันจะลุยกิน
โอ้โหของตังฟินมากเลยนะ แต่มันมันรูดแล้วมันเจ็บมือค่ะอันนี้เป็นทำแบบนี้มันบอกเลยว่า
มันทั้งหมูหมู
นี่ค่ะ popit เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ของพี่ปันนะคะ เป็นลายผีเสื้อกับนี่สตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้ของพี่ปันเองสตรอเบอรี่และนี้คู่หอยหอยใช่ค่ะหอย อันนี้ก็คือของต่างๆนะคะ เป็นธรรมดาวงกลมกับสี่เหลี่ยมเนาะ
ด้วยด้วยกันก็
ของพี่ปันมีสี่อันค่ะ แต่ของต่างมีแค่สองอันอ่ะเดี๋ยวเรามากดให้น้องๆดูกันดีกว่าค่ะว่าของใครจะฟินกว่ากัน
ตั้งกดสองอันเลย
ต่อไปก็อันนี้ด้วยเนาะเฮ้ยอันนี้ไม่กดไปค่ะ
สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
นะ
อัน
ยืไม่หมด
เสียงเหมือนตดไหม
เออ เสียงมันดังเหมือนเสียงตดเลย
เสียงมันตดตังเลยอ่ะเนี่ยปะ
ใช่
ดูดิ ปูดปาด ปูดปาด ปูด
แต่อะแต่อะแต่ลองแต่ลองปูดอะอะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู ปูดอะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู กดแบบนี้เลยค่ะทุกคนไปวันนี้เป็นมือของฉันอะทุกคนช่องเสียงนะคะ ปูด ปู
ปุ้ม
ด
ปุ้มปุ้มปุ้ม
ปูมปูมปูมบดุมบุมบุมไม่มีใครเล่นกับน้องคนนี้เลย เอ้ยไม่ใช่ น้องเสียใจ
น้องหอย
หอยแมงภู่
น้องหอย
สนุกกันพอหรือยังคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าใคร
ถ้าใครอยากซื้อนะคะพี่ปันนะคะจะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ Shopee Lazada ร้านค้าทั่วไป ร้านค้าทั่วประเทศ
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนนะ
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe ให้
ให้ได้เท่าไหร่
ด้วย
หนึ่งพันไลค์ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ